เอาละยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสกีทีวี Channel กันเช่นเคยรายการที่คุณเรียนรู้และสนุกของผมสกีทีวี Channel นะเอ่อ YouTube ที่ท่านกำลังดูคือ YouTube ของอันนี้เขาให้โปรโมทให้ก็โปรโมทโปรโมทไปเขาบอกว่าไม่จ่ายตังค์ก็ช่างมันไป นี่ไอ้ก็อืมก็พวกนี้อะไรพวกนี้ก็เพิ่งลงได้อีกมั้งหรือไม่เขาก็ลงไปเยอะแล้ว แล้วก็ลบออกมั้งนะอ๋ออ๋ออ๋อเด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 อโอเคก็อย่าลืมมากด subscribe ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ผมกำลังกดอยู่เนี่ยกดลงไปจึ๊บแล้วก็กดรูปกระดิ่งนะกดรูปกระดิ่งก็แค่นี้ก็ได้รับฟัง channel ของเขาแล้ว เมื่อเขาลงคลิปก็จะได้ อืมรู้ว่าเขาลงคลิป ก็กดติดตามหรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไป สามสิบเอ็ด sub แล้วนะ